ก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่แปลงมะพร้าวของพ่อ
วิรัตเหล่าจันทร์ครับ
วิรัตเหล่าจันทร์อยู่ในเขตบ้าน
ครับผม ที่บ้านสุขหัง
สุขหัง
หมู่ 7
นะครับ ตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็มาปล่อยแตนเบียนนะครับบาคอน ซึ่งเป็นตัวเบียนนะครับหรือว่าแตนเบียนที่กำจัดในส่วนของหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับ เนื่องจากว่า ต้นมะพร้าวนะครับถูกทำลายด้วยหนอนหัวดำนะครับ บางส่วนนะครับก็เลยหาแตนเบียนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมินะครับมาปล่อยในแปลงนะครับ
ครับ
เบิ่งลักษณะมันก่อน นะครับ นี่คือลักษณะนะครับ เนื่องจากว่าถึงนอกในตู้เย็น นะครับ
กำลังจะฟื้น
สภาพก็จะเป็นสีมันได้ฟื้นเดี๋ยวหากระป๋องที่มันฟื้นด้วยว่า นี่บอก เบิ่งในนี่นะครับ
อันนี้เปิดไว้นี่เนาะ
เปิดไว้ก่อนจากนั้นมันก็จะฟื้นดอกนะครับ ลองเบิ่งนะครับเลือกเบิ่ง ปองไหนที่มันฟื้นแล้ว นี่บอก เนื่องจากเดินทางไกลก็ต้องเบิ่งจากหน่อยนะครับดูแลจากหน่อยก็คือ
สลบสลายอยู่บ่ทันได้ฟื้นอยู่
น็อกเขาไปก่อนเขาไม่ได้ตื่นนะครับ
ประมาณ20กว่าต้นนะครับ
สวยนะครับเป็นไงครับอันนี้โอ้อันนี้ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วนี่ฟื้นแล้ว
ครับ วิธีการก็ปล่อยเลยนะครับ1กล่องต่อประมาณสัก1ไร่นะครับ เนื่องจากยังไม่ฟื้นบางส่วนบางตัวมันก็ตายไปแล้วนะครับเขาก็จัดให้เต็มที่ เต็มคาราเบลไปเลยนะครับ มันฟื้นมันก็จะบินไปหาต้นที่มีหนอนหัวดำเอง นะครับแล้วมันก็จะเข้าไปเบียนลักษณะนี้นี่ก็คือเข้าไปวางไข่นะครับ ในตัวหนอนมะพร้าวหัวดำนะครับ หรือว่าหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับ นี่คือลักษณะคร่าวๆนะครับในการป้องกันกำจัดแบบชีวภาพ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มะพร้าวอายุได้จากปีแล้วครับ
2 ปีครับ
2 ปีแล้วนะครับปัญหา
2 ปีก็
ลักษณะของใบนะครับ
6เดือน
ที่หนอนหัวดำมะพร้าว
2 ปีก็6 เดือน
เนื่องจากยังไม่ทันฟื้นดีเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ เปิดฝาไปเลย
เปิดฝาไว้
นะครับ จากหน่อยมันฟื้นมันก็จะบินไปหากินเองนะครับ อันนี้คือลักษณะของหนอนหัวดำมะพร้าว
ใส่คู่ต้นเนาะ
กำลังเริ่มฟื้นแล้ว นะครับ รูปแบบวิธีป้องกันกำจัดนะครับแบบชีวภาพ นะครับขอบคุณในส่วนของนะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมินะครับที่สนับสนุนในส่วนของแตนเบียนบาคอน นะครับแล้วก็ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชนะครับโคราช นะครับอันนี้ก็ใช้ในราชการไม่มีจำหน่ายนะครับแจกฟรีนะครับติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งสำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับเพิ่นก็จะประสานให้นะครับสำหรับเกษตรกรที่ ต้นมะพร้าวได้รับผลกระทบจากหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับ